สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องสะใภ้อินดี้เมืองกาญจน์จ้า มื้อนี้พาพี่น้องเข้าสวนจ้าพี่น้องนี่ อยู่แต่นำไฮ่นำสวนนี่ล่ะจ้า พาพี่น้องมาเก็บมะเขือพวงเนาะค่ะ มะเขือพวงงามงามพี่น้องดกๆซะนี่ เนาะ ดกสุกกิ่งเด้อเลยพี่น้อง มะเขือพวงไร้หนาม ลำต้นบ่มีหนามเด้อเลยพี่น้องนี่ มันขึ้นเองจ้ะ มันขึ้นเองในดงพริกจ้ะ เบิ่งพวงนี่แม่พี่น้อง โอ้ย เนาะ เห็นแล้วออนซอนค่ะ มันขึ้นเองในดงพริกจ้ะนี่ พริกหอมจ้ะ สะใภ้อินดี้ปลูกพริกหอมเด้อค่ะเด้อ นี่ พริกหอมเก็บไปหลายหนแล้วจ้ะ นี่ข้างใต้ก็มีฟักแฟงจ้ะ กำลังงาม ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนจ้ะนี่ บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ อากาศครึ้มๆค่ะ คือจั่งฝนสิตก แต่ว่าหาบ่ตกเด้อจ้ะ บ่มีแดดอะค่ะ บ่มีฝนจ้ะ ถ่ายบรรยากาศเนาะจ้ะพี่น้อง ทางพุ้นเป็นโคกหนองนาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ มื้อนี้ขอเก็บมะเขือพวงก่อนจ้ะ แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งผักสวนครัวอยู่หลังบ้านเนาะจ้ะ ฝั่งทางพุ้น เดี๋ยวเก็บมะเขือพวงแล้วก่อนสิพาพี่น้องไปเบิ่งจ้ะ เก็บมะเขือพวงแล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งผักสวนครัวเนาะค่ะ นี่มาเบิ่งผักปังจ้ะพี่น้อง ผักปัง เขาเอิ้นผักปังหยังบ่ฮู้นี่ แต่ว่านี่งามๆเด้อจ้ะ ปลูกไว้สองต้น เอาไว้ถ้าขยายพันธุ์พี่น้อง เขาให้มาแบบนี้จ้ะ นี่ยอดอวบๆใหญ่ๆจั่งซี้ อ่อนๆจ้ะ ปลูกให้มันขึ้นอันนี้ไหมจ้ะ ให้มันขึ้นข้าง หลังคากระต๊อบ กระต๊อบ เอาไว้พักผ่อนจ้า ทางพู้นก็สิเป็นโคกหนองนาจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งในโคกหนองนาจ้ะ มื้อนี้มาเบิ่งผักสวนครัวก่อนจ้า นี่ก็ต้นมะนาวค่ะพี่น้อง ต้นมะนาว อันนี้ขยายพันธุ์นี่พี่น้อง ขยายพันธุ์ผักปัง ยังบ่ทันปั่นน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย มะเขือ ปลูกบ่ได้หลายเด้อพี่น้อง เนี่ย มีส่ำนี้เอง ประมาณงานหนึ่งแหมจ้ะ ปลูกผักไว้กินพอบ่ได้ซื้อเขาค่ะ แต่ว่าอาศัยปลูกซุอย่างเอาจ้ะ อยากกินหยังก็ปลูกจ้ะพี่น้อง นี่มะเขือขาว มะเขือขาวงามงาม กินแซ่บเด้อนี่ค่ะ กรอบๆ ดกพร้อมจ้ะอันนี้ เบิ่งให้ลูกมัน อันนั้นมะเขือเปราะ อันนี้ก็มะเขือเปราะเด้อพี่น้อง มีคนเพิ่นให้มาจ้ะ เพิ่นทำงานอยู่เกษตร เพิ่นก็เลยได้เม็ดมา มะเขือเปราะ มะเขือเปราะพวงพุ้นละ หาก็ออกดอก ย่างไปเบิ่งทางพุ้นพี่น้อง ถั่วจ้ะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว อยู่นี่เดี๋ยวก็สิปลูกเบิดแต่พี่น้อง กำลังถอนหญ้าออกนี่จ้ะ เกษตรอินทรีย์นะคะ ไม่ใช่สารเคมีค่ะ กินเองจ้า นี่ถั่วจ้า ถั่วฝักยาว กำลังออกดอก ถั่วฝักยาว มะเขือ ฮอดได้ขายเด้อพี่น้อง อันนี้เอาไปขายสองเทื่อสามเทื่อแล้วจ้ะ มันกินบ่ทันแหมจ้ะ มันออกดกแฮง แตงแหมจ้ะ อันนี้แตง แตงร้าน แตงร้านพี่น้อง แตงร้าน งามงาม กำลังออกดอกจ้ะ ยังบ่ทันได้ติดลูกซ้ำ ลมก็แฮงแท้ๆ มะเขือเทศ อยู่เมืองกาญเพิ่นเอิ้นส้มยอว่าซั่น มะเขือเทศลูกส้มๆ แหมจ้ะ ลูกน้อยๆ นี่กำลังเป็นลูกแล้วจ้ะ นี่ มักแต่แตงนี่เด้อพี่น้องแตงงามแฮง กำลังออกกำลังออกแล้วจักสิติดหรือบ่นี่ นี่กำลัง มะเขือเปราะพี่น้อง มะเขือเปราะ ปลูกอย่างละต้นสองต้นพี่น้องเอ้ยมันก็เหลือกินแล้วจ้า บ่ต้องไป ซื้อเขาเลยผักนี่ นี่อันนี้ก็ถั่วจ้ะ ถั่วอันแดงๆฝักสั้นๆเพิ่นว่าบ่ต้องใส่ข้างบัดออกมาเพิ่นคือได้ใส่ข้างเพิ่นว่า มันคือเลื่อยมันคือเลื่อยก็เลยเอาไม้มาใส่จ้ะ อันนี้ อันน้ำยาล้างจานเนาะค่ะ เอามาฉีดเพลี้ยแม่จ้ะเพลี้ยที่มันเกาะในถั่วน่ะแม่จ้ะ มะเขือมะเขือ อันนี้มะเขือยาวพี่น้อง มะเขือยาวมีอยู่5ต้นจ้ะ โอ้ยถั่วก็งามๆแท้ๆ ใส่ปุ๋ยหมักเด้อนี่พี่น้อง ปุ๋ยขี้งัวแล้วก็ ปุ๋ยหมักจั่งซี้นะปุ๋ยคอกแหมพี่น้อง เกษตรอินทรีย์ ปลูกส่ำนี้ก็เหลือกินแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นทางออกไปที่ว่าเก็บมะเขือพวงแหมจ้ะทางนั้นเมื่อวานนี้ บวบก็มีจ้ะ บวบหอมบวบเหลี่ยมปลูกรวมกันเลยค่ะ อันนี้พริกจ้ะพริก เอามาปลูก4ต้นพริกใส่แกงเลยจ้ะพริกใหญ่ นี่จ้าออกลูกแล้วเด้ เอาไว้ตำน้ำพริกปลาทู ทางพี่รกๆยังบ่ทันได้ถอนหญ้าซ้ำจ้ะ พาพี่น้องย่างไปเบิ่งทางพุ่นก่อน อยู่ใกล้บ้านเด้พี่น้องอยู่หลังบ้านนี่แหละจ้ะนี่ อันนี้ตะไคร้กำลังปลูกค่ะ พาพี่น้องย่างมาเบิ่งทางพี่ก่อน บวบจ้ะพี่น้องนี่ บวบกำลังเลื้อยจ้ะ ใบแมงลัก หรือผักอีตู่บ้านเราเนาะจ้ะเอาเม็ดมันมาโรยแล้วก็อู้ขึ้นดีแรง งามๆซะ ไว้ใส่แกงเห็ดพี่น้องแต่ว่าหากเห็ดบ่ทันขึ้นอยู่ฝนบ่ค่อยตกจ้ะนี่มะเขือเทศค่ะ มีแต่ลมพี่น้องเอ้ยบ่มีฮอดฝน แต่ว่ามันก็บ่ร้อนดอกจ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างมาเบิ่งทางพี้ก่อน อันนี้มะเขือพี่น้อง มีรอบบ้านเบิดเลยเด้ นี่มะเขือก็งามๆอ่อนๆ ถ้าเราบ่ใส่สารเคมีมันสิแซ่บเด้พี่น้อง มันสิหวานมะเขือนะ นี่ โอ้งามๆจ้ะ ออกลูกได้กินหลายหนแล้วจ้า อันนี้มะเขือไอ้นั่นมะเขือคืนจ้ะอันนี้ ตะไคร้หรือว่าหัวไชไคร้บ้านเราเนาะจ้ะ อันนี้ต้นมะรุม ต้นมะรุม มันล้มแหมพี่น้องแต่มันบ่ตายดอกจ้ะ มันก็แตกขึ้นมาใหม่ ต้นข่าแต่ว่าอัน ยอดมะระขี้นกมันขึ้นต้นมะระขี้นกขึ้นมันงามก็เลยเอาไว้ก่อนจ้ะเพื่อเอาไว้กินแหมพี่น้อง งามแรง มาเบิ่งกระเจี๊ยบจ้ะกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ อยู่หลังบ้านเด้พี่น้องนี่บ้านก็ได้นี่ หลังคาบ้าน ผักก็อยู่จั่งซี้เลย อันนี้ อิหยังเกาะ อีลำเพิ่นว่าผักอีลำเพิ่นว่า มันก็แซ่บๆอยู่มันฝาดๆหน่อยหนึ่ง กินได้พี่น้อง ผักอีตู่น่ะมีไปทั่วเบิด เห็นมันงามก็บ่ถอนถิ้มเอาไว้ก่อน อันนั้นบวบหอมจ้ะบวบหอม ให้มันขึ้นข้างเดียวกันเลยจ้ะกับบวบเหลี่ยมทางพู้น กำลังเลื้อยจ้ะ นี่กระเจี๊ยบ งามแรงกระเจี๊ยบนี่ ปลูกน้อยเดียวเองพี่น้องแต่มันหั้งงามแรงอะนะ ปลูกไว้หลายเดะ เป็นฝักแล้วเด้นี่จ้ะ ออกฝักแล้วนี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็เก็บได้แล้วจ้ะ อันนี้ผักกระโดนไหมจ้ะผักกระโดนอยู่บ้านเอิ้นผักกระโดนน้ำไหมจ้ะเอามาจากประเทศลาวเด้อค่ะเด้อ น้องชายขุดให้จ้ะ นี่ข้างบนนี่ก็เป็นข้างบวบข้าง อันนี้ไปเนาะค่ะ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ โอ้กระเจี๊ยบจั่งแม่นงามใบใหญ่ๆเท่านั้นน่ะ ออนซอนแรง อันนี้ ใบชะพลู หรือผักอีเลิศบ้านเราเนาะจ้ะ งามงาม ใบเตยก็มีเด้อค่ะ นี่ใบเตย ปลูกอันนี้แหมพี่น้อง สั่งอันนี้ต้นอันนี้มาปลูก นี่ มะระหวานเพิ่นว่ายอดผักแมวอะเนาะอยู่พี้มันขายแพงๆมันแพงก็เลยลองสั่งมาปลูกเบิ่งเผื่อมันงามนี่กระเจี๊ยบจ้ะ โอ้กระเจี๊ยบก็งามแรงฝักก็ใหญ่ๆซะ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกแต่ว่าหั้นยังบ่ครบดอกจ้ะพี่น้อง อยากกินหยังก็ใส่โลดจ้ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทางพู้นก่อน ย่างไปเบิ่งข้างบ้านก่อนจ้ะข้างบ้านก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง นี่อันนี้ ฮอร์โมน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เกษตรอินทรีย์เด้อค่ะเด้ออันนี้หมักเองเด้อจ้ะเด้อ หมักเองค่ะ ผักหวานก็มีเด้อพี่น้องนี่ผักหวานเอามาตั้งไว้มันก็ใหญ่เสยนี่ ผักหวานป่าจ้ะอันนี้มะนาว มะนาว มะนาวอันนี้ได้กินแล้วเด้อค่ะ นี่ลูกมัน อันนี้ข้างบ้านจ้า อันนี้ผักใบบัวบกเนาะจ้ะเนาะ ใบบัวบกบ้านเราเอิ้นผักหนอกอันนี้เอามาจากฝั่งลาวคือกันจ้ะ พี่สาวเพิ่นให้มาจ้ะ แล้วก็ อิหยังก่อนนี่ ใบกุ้ยช่าย ผักแป้นบ้านเราเอิ้นผักแป้นเนาะค่ะ ปลูกใส่กระถางเด้อพี่น้อง อันนี้เราก็ปลูกจ้ะผักตังโอ สะระแหน่สะระแหน่มาจากประเทศลาว คือว่าผักลาบเนาะอยู่พู้นเพิ่นเอิ้นน่ะ มันหอมๆเด้อพี่น้อง ปลูกบ่ต้องหลายดอกจ้ะพี่น้องพอบ่ได้ซื้ออยากกินหยังบัดเราจำเป็นต้องใส่เราก็มาเด็ดเอาโลดจ้ะ อันนี้ก็มีนี่ ผักคะน้า คะน้าฮ่องกง กำลังเกิดเด้อพี่น้องเดี๋ยวถ้ามันใหญ่เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่จ้า มะเขือเทศเพาะไว้ก่อนเดี๋ยวสิไปเอาเดี๋ยวสิไปแยกไปปลูกจ้ะ ข้างบ้านเลยเด้อพี่น้องอันนี้ค่ะ นี่บ้าน เดี๋ยวแป๊บ มาเอามาแล้ว อันนี้หม่อนใบหม่อน มอนเบอร์รี่ นี่ ลูกมอนเบอร์รี่ มะนาว มะนาว ใบกะเพรา พริก มะเขือเทศอยู่ร่วมกันเลยจ้า นี่ สารพัด อันนี้ก็ต้นหอม ต้นหอมเอามาจากฝั่งลาวคือกันจ้า หักเบิดพี่น้อง ลมแฮงหลาย อันนี้ชาเด้อพี่น้อง อันนี้ อันใบหม่อนที่เขาไปเฮ็ดชาแหมจ้ะ ชาใบหม่อนอันนี้ ใบมันสิหนาๆจั่งซี้อะ มันต่างกันกับใบหม่อนอันนั้นจ้ะ ใบหม่อนกินลูก ปลูกไว้เป็นรั้วจ้ะ นี่จ้ะ มะนาว กระถางนี้มีมะนาว พริก ใบโหระพา ใบกะเพราจ้ะ นี่พริกดกดกพี่น้อง ซื้อพริกแห้งมาก้นถุง เม็ดมันเอามาโรยจ้ะ มันก็ขึ้น เป็นเม็ดได้เด้อจ้ะ เม็ดดกพร้อมจ้ะ ข้างใต้ก็โหระพานี่ ใต้นี่ก็มีจ้ะ โหระพา โหระพากับพริก พริกใหญ่ ต้นหอมจ้ะ ขยายมันออกมาจ้า อันนี้ ผักชีฝรั่ง ผักหอมเปรย์จ้ะ ผักหอมเปรย์บ้านเฮา อันนี้พริก พริกศรแดง พริกศรแดงจ้ะ เกษตรเพิ่นให้มาปลูกจ้ะ ให้มาปลูกเป็นผักสวนครัวนี่แหละจ้ะ แจกมาคนละสองต้น งามเลยเด้อจ้ะ ได้กินเม็ดแล้ว อันนี้ก็มะนาวจ้ะ มะนาว มะนาวลูกใหญ่แหมพี่น้อง ลูกใหญ่เขียวๆนั่นแหม พี่เพิ่นให้มาปลูกคือกันจ้ะ แล้วก็เป็นลูกอีกเด้อค่ะ แต่ว่าหาจักสิติดหรือบ่นี่ หาก็เป็นจ้ะ กำลังใหญ่ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้ง เดี๋ยวสิถอนออกแล้ว นี่มันบ่งาม ต้นหอม อันนี้อยู่ข้างบ้านเด้อพี่น้อง ปลูกใส่กระถางไว้ซื่อ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งโคกหนองนาเนาะจ้ะ เข้าไปเบิ่งโคกหนองนา แต่ว่ามื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนจ้า มาเบิ่งผักสวนครัว มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สะใภ้อินดี้เมืองกาญจน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ